ว่าแม่นไผเนาะทุกคนเนาะแม่นไผเนาะ
สวัสดีครับผมพบกับช่อง TamUbon คนสีเกดครับ
มีรถเหรอครับ มีรถแล้ว สวัสดีครับ TamUbon คนสีเกดครับโอ้ยคิดฮอดคิดถึงจำเสียงนี่ได้บ่เนาะทุกคนเนาะหลังจากห่างหายไปโอ้หลายเดือนเนาะทุกคนเนาะ
เขาสิลืม
ก็เข้าใจแน่เนาะทุกคนเพราะว่าช่วงผมอาจจะบ่ค่อยได้เฮ็ดบ่บ่ค่อยได้ถ่ายเนาะทุกคนเนาะเรื่องหน้าที่การงานที่มันมัน มันมันหนักแรงทุกคนเฮ็ดงานเฮ็ดการตลอดเนาะทุกคนเนาะก็นี่ละได้ถ่ายนำน้องคลิปฮอนช่องน้องๆแหน่ช่องเจ้าของแหน่โดนๆเทื่อก็ได้ดอกมื้อนี้ก็มีโอกาสเนาะทุกคนมีโอกาสได้มาส่งน้องสายแววอยู่หน้าด่าน แต่ว่าก็บ่ให้อยู่แต่หน้าด่านพู้นนะก็กุมให้เราไปส่งฮอดในปากเซพู้นน่ะทุกคนเนาะแต่ว่าก็ไปก็
เรามายืนยิ้มแล้วก็
อะไรนะ
เรามายืนยิ้ม
อ๋อเรามายืนเยี่ยม
เป็นนางเอกไง เป็นนางเอก
<laughs>
เอ็ม วี
เออก็สิไปแสดงความยินดีกับไอ้สาวลาวนำเนาะสาวลาวใต้ของเราเพิ่นก็ยอดถึงหนึ่งแสนซับนำอืมทุกคนก็น่าจะรู้ดอกมั้งว่าเป็นผู้ใดลองไปติดตามเบิ่งนั่นล่ะว่าสิเป็นผู้ใดเนาะทุกคนเนาะไป
อันนี้ก็แสนซับคนต่อไป
ไหนเดี๋ยวเห็นให้เห็นหน้าก่อน
เด้อ มื้อนี้หั้น ที่จริงนะเพิ่นมารับน้องอยู่สนามบิน แล้วน้องก็เลยว่าชวนมา เพราะว่าเอื้อยแหนมหั้นแสนซับก็อยากให้มาฉลองแสนซับนำกันนี่แหละสาเหตุที่ชวนมาก็ญ้อนนี่แหละ
แม่นแม่นทุกคน บ่รู้ล่ะ ตูดอย่างเดียวมื้อนี้ครับทุกคน ตูดอย่างเดียวบอกเลยตูดอย่างเดียวมาเนี่ยบ่ได้ตั้งใจเนาะมื้อนี้เนาะก็มีแต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งครับ มาเยี่ยมน้องนะ มาเยี่ยมน้องแม่แล้วก็ทีมงานของเราอยู่ทางปากเซนำก็บ่รู้ว่าสิได้เจอไผแหน่เด้อทุกคนเพราะว่าไปทริปไปกลับเนาะไปเช้าเย็นกลับไปไปท่าแล้วอันมีผู้มารับเนาะทุกคน
แม่น เอ
รอติดตามเบิ่งว่าสิเป็นผู้ใดเนาะเพิ่นมาท่าโดนแล้วเดะไปจักสิเว้าหยังเนาะทุกคนเนาะจักสิเว้าอิหยังดอกเนาะเออลำบ่เก่งทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้ก็
๊ เจ้าบ่ได้ลำโดนปานใดอะ
โอ้โดนโดนแรงทุกคนก็คิดฮอดเด้อคิดฮอดทุกคนคิดฮอดทุกคนคือเก่านี่ล่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปจ้ำบัตรก่อนอุ๊ยจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋โอ๊ย
เอ้า เอ้า
ยังก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สู้ๆกัน
อ่าเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้อ่าพี่ชายเฮากับพี่สาวเฮามาฮอดฝั่งลาวแล้วเนาะตอนนี้
มาแล้วเด้อทุกคนนี่ล่ะเนาะมากะมาแสดงความยินดีกับน้องสาวน้องแหนมเนาะ
ขอบคุณค่ะ
สาวลาว ใต้ของเราครบหนึ่งแสนซับ
โดย
มีแต่ทุกคนน่ะซอยน้องดันๆขึ้นอีกเป็นสองแสนสามแสนจนว่าถึงฮอดล้านเนาะทุกคนเนาะ
โดย ตอนนี้ก็เป็นแสนอยู่แสนสาหัสเนาะสาวที่ใด
เอ อ ก็อย่าเทุกคนก็
แสน สาหัสเนาะพี่น้องเนาะเออก็ดีใจแหละว่าเออมีแต่คนแบบคนสนับสนุนเฮาเบิ่งคลิปเฮานะ
มาให้ให้กำลังใจมาแสดงความยินดีนำเนาะทุกคน
อืม โดย
กว่าสิได้มานี่ก็ตื้อกันมาจนโดนเติบอยู่มัน
บอกบอกเดี๋ยวก่อนบอกทานผู้ส่งก่อนจังไดจึงได้ขับรถนี่เฮ้ย
จนได้ครับ เออทุกคน
เออ จะได้จึงได้ขับรถเนาะ
น้องมาครับเนาะก็เดี๋ยวสิขับกลับให้น้องดอกเพราะว่าก็ก็ได้ขับบ่อยแล้วเนาะทุกคนเนาะ
อืมคันนี้เพิ่นได้ขับประมาณหลายเทื่อเนาะเฮียเนาะสี่ห้าเทื่อเนี่ย
หลาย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 ครั้งแล้วแม่นขับบ่อยแล้วก็
คักบ่
ขับไปเรื่อยๆมันเป็นทางสี่เลนอยู่ดอก
อืม
คักแล้วเนาะบ่ได้ขับดอก
เอ้ยคักแล้วเนาะระวังงัวได้เฮีย
ก็บ่ได้มาโดนเนาะทุกคนตั้งแต่งานเนาะงานงานเจเอองานแต่งน้องตาดำเนาะน้องตาดำก็ทักหาอยู่โทรหากันอยู่บางหันก็พอดีล่ะก็ได้ไปเยี่ยมน้องนำน้องก็ได้ยินข่าวว่าบ่สบาย
นั่นแตงกับตาดำ อืม โดย
อืมว่าเห็นเพิ่นซักยาฉีดยาเนาะ
แม่นเพิ่นเป็นเป็นไข้อันนั้นพี่น้องเป็นไข้ยุงเนาะ
แม่นแม่นแม่นทุกคนนี่ล่ะ
อืม
ให้กำลังใจเนาะให้กำลังใจทุกคนเด้
แม่นเดี๋ยวก็สิไปเราก็สิไปเจอกันอยู่เรือนเนาะพี่น้อง
อ แม่นครับไปเจอกันอยู่บ้านอากา
เออ
สิเจอผู้ใดแหน่มื้อนี้มามาแบบวันเดียวกลับ
ไปเอาจับก่อนไว้ใส่เข็มขัดก่อน
ก็จะ ไม่อะไรมากมายเนาะทุกคนบ่อีหยังหลายเนาะ
เออมื้อนี้ก็ถือว่ามาอบอุ่นกันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะเพราะว่าอ้ายกับเอื้อยก็พากันเออเฮียเฮ็ดมันเป็นบัตรมื้อเดียวแม่นบ่อันนี้นะหรือว่าจั่งใด
แม่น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  ไม่ไม่เกี่ยวมันมันอยู่ได้สามสิบวันเหมือนเดิม
จั่งใดวะอยู่ได้สามวัน
บริพัฒน์บริพัฒน์ก็ได้
จั่งใดวะเนี่ยบ่เข้าใจ
ได้สามมื้อของเจ้า
สามวัน
เออเออ
ของของที่จริงน่ะจะสามวันแบบคือเราเฮ็ดไปคือกัน
อยู่ได้สาม
แม่นแม่นแม่น
ฟัง ฟังลาวเราหันพี่น้องก็สามวันคือกันแหละบัตรชั่วคราวหั้นนะเพราะว่ายังถ้า
เพราะว่าน้องกิ๊กน่ะบ่ได้เอาพาสปอร์ตมาทุกคน
อือหือ
พาสปอร์ตเพิ่นเอาไปเฮ็ดติดติดธุระอยู่นะ
โดย
ไปมีแต่ว่าเจอกันอยู่บ้าน
เจอกัน
บ่คล่องปานใดเนาะทุกคนเนาะบ่คล่องอีหลีนะสองเดือนกว่าแล้วตั้งแต่งานแต่งเอา
แม
ตั้งแต่ไป่ส่งน้องนัดไปส่งน้องนัดมามานี่น่ะ
น แม่นแม่น งานแต่งแล้วก็แนมไปโรงหมอเดะเออเดี๋ยวหลังจากแนมไปโรงหมอแล้วก็โอ้ไปโรงหมอนี่แม่นเอ้ยบ่แม่น
เออ บ่ได้ถ่ายซ้ำ
ก่อนแน่เนาะก่อนงานแต่งแน่เนาะของโรงหมอเนาะแล้วก็มาแล้วก็บ่ได้บ่ได้เจอกันเลยแต่ช่วงพุ่นพุ่นเนี่ยพี่น้องเพราะว่าน้องแนมก็บ่ได้เข้าไปเนาะเออแนมเออเออแนมสบาย
อืมแม่นแม่นแม่น
เลยเคยแล้วแล้วจ้ะเลยก็เลยแบบว่าเลยคือสองอย่างกำลังสิว่าว่าเท่านี้มานอนนะมานะก็เลยว่าเออเนี่ยเนาะพี่น้องอ่ะจังได้กะเจอกันอยู่เฮือนเด้อพี่น้องเด้อไอ้ตามกับสิพาขับรถขี่เมื่อเฮือนพุ่นแหละ
เออ แม่นแม่นตั้งใจขับรถก่อนทุกคน
ตั้งใจขับรถก่อนไฟร้ายเนาะพี่น้องเนาะเออโอเคผู้ไหน
เออ
ตั้งใจนะ
เราหูจักแล้วเนาะบ๊ายบายได้ทะเลเราเห็ดคือขากไรเออ
เห็นงานเนาะจ้ะ
เออโอเค อยู่ในเนอเฮียเนอทางเนาะ
โอเคครับ สวย
อ่า
เก็บไว้ก่อนเด้อ
นะ
เออฮอดแล้วเด้อบาดนี้
นั่นผู้ใดอยู่ดีไม่แม่บ่
ฮอดแล้วฮอดแล
โอ้อาบน้ำในหอด้ไฟงามเลยตอนนี้แดดก็ออกไปแล้ว
ว ฮอดลาวคักๆแล้วบาดนี้ปากเซโอ้พูดสะเลาพูดสะเลาทุกคน
ใช่ทำไมน่ะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว เอ้าเก็บของต่อวะฝนไม่ใหญ่ติง
เฮียเปิดกระโปรง
รู้สึกก็บอกกันเปิดกระโปรงเนาะ
เออ
เออกระโปรงยังไง
<laughs> จะเป็นผัวด้วย
ใส่เปิดกระโปรง
อยู่นั่นแหละอยู่ลุมนั่นแหละ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าสาวกองแทบ
สาวกรุงเทพ
กรุงเทพ
สวยเหมือนเดิม
มาแต่กรุงเทพ
มาแต่กรุงเทพเลย
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับผม
สบายดี
โอ้ ตูดอย่างเดียวเลยมื้อนี้
ตัวอย่างเดียวเลย
ก็ดีเนาะคอแห้งทุกคนตอนนี้
ใช้ตูดมาแล้วใช้ตูดมา
อีหยัง
โซ่อันของใหม่
ไม่ยังของใหม่
ของใหม่ก็สิเอามา
ว้า โถ
ส่งใหม่ก็สิมาตรวจจะส่งค่ะ
ก็สู้ มันต้องเฮ็ดแนวนั้นได้นะเฮาจึงเฮาจึงแบบว่าเขาบ่เขาสิบ่ฮู้ว่าเฮาซื้อใหม่จะเข้าใจบ่ อืม
กินปากกินปากกาวมาแนว
ลองไม่ใช่
ไปส่งของกินผัวเหมือน
โอ้เพิ่นไปส่งกินสามีเรา
ตอนนี้ก็ได้มาฮอดแล้วโอ้คุณแม่ทำไมผอมลง
ผอมลงนะ
ผอมลงไหน
โอ้ยมันมันสวยขึ้นนะมันเป็นค
เอ อมันสวยขึ้นเนาะทุกคนได้ผอมลง
เออ
ำเออสวยหมดทุก
เอออ่ะเนาะ
ทุกคนเดี๋ยวรอติดตามเบิ่งว่าสิไปทางไหนเนาะเดี๋ยวรอน้องแนมมาก่อน
เย่ โดย
เดี๋ยวนั่งคุยกันก่อน
ไม่ไม่น้องตาดำ
เออน้องตอตาดำ
จะพักนะ
หยุดพอดีใช้แววขึ้นมาก็เลยมาสิมา
แม่ อีกกี้ก็หยุดพอดี
มามามาโอ้ยสิไปอยู่กรุงเทพ
น้องแววเป็นลูกสาวโกกอีสังน้อเพลงอะนะนะนะ
ทุกที่
เออ
สายแววเป็นลูกสาวกกจบชั้นม หกโรง
เรียนว่าหนองใหญ่
กรุงเทพ
เออ
ทำไมถึงหนีจากกรุงเทพ
ไม่ได้หนี
มาธุระ
ฟันหนูต้องต้องทำทุกเดือน ถ้าจะคิดว่าอยากย้ายคลินิกไปเฮ็ดอยู่ไทยก็คือสิ แพงเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าการเริ่มต้นใหม่เนาะ
อืม
คันว่าเฮาเฮ็ดอยู่บ่อนนี่ไปอยู่พุ่นเขาเขาเจ้าก็บ่ได้ต่อเคส
เราก็ต้องมีรายได้คงที่หรือว่าหยังก่อนเราจึงได้ตัดสินใจเฮ็ดเนาะว่าเรื่องเฮ็ดฟันเนาะเฮ็ดแขวนั่นนะ อ่ะเฮียว่า
เดี๋ยวจะรอติดตามเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ
เจ
โอ้ยเพิ่นว่าให้รอติดตามเบิ่ง
เดี๋ยวจะรอติดตามมึงเนาะพี่น้องเนาะ
เอ้า
ว่าเราสิไปไซเนาะพี่น้องเออ มื้อนี้กาขอบพระคุณหลายๆอ้ายเอื้อยที่ว่าได้มาเยี่ยมยามเนาะพี่น้องแล้วก็ฉลองแขนสองแขนสามเออ
แสนสองแสน
เนาะ
ไปไป
โอเคมาทุกคนหลังจากมาฮอดบ้านแล้วเนาะกะ หมองนี้นี่บ่เคยถ่ายจักเทื่อเห็นแต่น้องๆเนาะทุกคนถ่ายนี่
เวลาฝนตกมา
โอ้สวยน้ำตกหลังบ้านเนาะ หลังบ้านน้องน้ำแหนมน้องตาดำเด้อทุกคนโอ้มันก็สุดยอดที่คุณแม่นี่ ปูสาดใส่นี่เนาะนอนได้เบิดมือแน่นอนเนี่ย
ไปกินปิ่งปูปิ่งปลา
ตะกี้เนี่ยมันอยู่หมองหันมันบ่อ๋อ ทุกคน มารอบนี้เนาะเคยเมืองแต่ได้คลิปน้องๆจากตามเป็น เอฟ ซี เนาะตอนนี้ก็ได้มาหูจักรักไข่กันแล้วก็ได้มาเห็นของแท้แล้วทุกคนนี่
เวลาน้ำ
เออสวย ยามฝนตกเนาะทุกคนนี่ หลังบ้านเลยได้นี่บ่ได้ตัวได้นี่ อันนั้นก็ผู้สะเลา อู้อยู่ เออพุ่นกระนำตกทุกคน เออบรรยากาศดีบรรยากาศดี
หาเงินแล้วก็สิเฮ็ดเฮ็ดร้านนั่ง
นี่นี่ก็ถมใหม่เนาะ
อืมอีกสองสามปีเราก็เฮ็ดร้านนั่งเล่นติลูกเอ้ย
แม่น แม่นครับ
ขาย
บ่ท่าแต่เฮ็ดร้านเฮ็ดห้องเฮ็ดหม้องนอนหม้องอยู่ก็เซาก็ได้นี่
อืมอืมอืมแม่นแม่นเฮ็ดเฮ็ดห้องนอนห้องอันนี้ก็ได้
เรารอบหน้าเราต้องมาจัดส้มตำอยู่นี่ซะแล้ว เมื่อก่อนก็เห็นแต่คลิปเพิ่นเดะคุณแม่
เออปิ้ง
แม่นบ่ตำบักหุ่งปิ้งอยู่นี่
แม่นปิ้งปลาอิหยังอิหยังนี่ล่ะมันก็ธรรมชาติแต่ว่า
เออ แม่นแม่นแม่น
หาสิหาไสได้
ม่วนเดะนี่ ฟังเสียงน้ำไหล
ม่วน กี้เพิ่นนั่นก็มานั่งง้อยกันอยู่นี่แหละ
ครับ
อืม
ต่อเนาะทุกคน ไปต่อก็ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไป จะพาไปไหนนะ
จะพาไปปากซองพี่น้อง
พาไป ปากซองเนาะทุกคนกันนี้
นี่
ตอนนี้กำลังเดินทางเข้าปากเซอ่ะไปทางพุ่นไปเพิ่นชมวิวแหน่ทางพุ่น
อ่า
เออบ่ต้องเมืองเฮาดอก
เออ
อืม
<laughs>
มักอีหลีเด้สะพานนั่น
อ่าขั้นสิบ้านเฮาแม่นครัวลาวญี่ปุ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ลาวญี่ปุ่น แม่นครับลาวญี่ปุ่นก็
นี่
สิเป็นแม่น้ำแม่น้ำโขงเนาะ เออ
โอ้ยอย่างงามเด้อกล่องเดี๋ยวสัตว์สัตว์สัตว์
สวย เออ สวยสวยไม่พี่ชอบ
เฮียเอาใส่เลนไหมเฮียใส่เลนไหม
ชอบวิวด้วยนะ ไม่ใส่เลยนะ ถอดออกแล้วนะ
โอ้ว่ะ
เลนถอดออก
โหดเกินว้าพี่น้องท้องฟ้าว่าก็งะ
ก็จะได้ไปรับน้องน้องนะน้อง
โดย
น้องตาดำครับน้องสาวตาดำสาวลาวใต้เด้อทุกคน
แมน โดย
เพิ่นมามาในปากเซเนาะมันมาทำอะไรนะ
มาส่งข้าวสามี
เอาเออ
เขาคนเขามีความหักเนาะบอกแกคนโสดกันเลี้ยวเบิ่งซื่อๆแม่นจ้ะว่ะ
แม่นวะ
โอ้ยคือดี
โอ้ไม่อยากพูดเลยมันเขิน
เพราะว่าพวกเจ้าคนโสดได้เขาบ่ได้โสดเฮาสองคนได้เกิดได้
เอ้าพี่เออเฮาพี่โสดแล้วจับมือ
โอ้
เออจับมือกันจ่าสองคน
ยเนาะ
ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ
เออรับน้องตาดำเนาะน้องตาดำเพิ่นเพิ่นมาส่งข่าวไอ้
สามี
สามีเพิ
เออสามี่เพิ่น
นเออส่งข่าวสามีเพิ่น
แม่เนาะพี่น้องเนาะ
ก็สิได้ รับกันไปปากซองนำกันล่ะ
โอเค
น้องรัดน้องไอ้ซ้ำเสียงก็โทรหาแล้วเด้อทุกคนเดี๋ยวสิว่าเป็นหยัง
บ่ดอกบ่โทร
แม่นเดี๋ยวเป็นหยังสิบ่ว่าสิบ่มาหาน้องเนาะ
เนี่ยแอปออกเลยนิดนึงก็ เข้าไก่ไก่โพดบอกไก่แข็งโพด
ครับเลี้ยวซ้ายนี่
เดี๋ยวอะยัง
ขวาเด้อเนาะ
ทางขวา
หวานจ้า
โดยโอเคเฮาสิให้เบิ่งในเมืองในบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อนี่
อาจจะนานแล้วเนาะทุกคนอาจจะบ่บ่ได้เห็นเนาะ
แม่ บ่ได้มาโดนแล้วให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ตามเห็นเนาะนี่เนาะได้มาโอ้ยอย่าแจงแห้งเด้อว่ะ
เออกล่องเขา
โอ้ใส่ไม้กันสั่นนี่เลือดได้นี่ไม่ต้องมีกล่องเออ
กล่องเขามันดี กล่องเขามันดีนะเราอยู่นี่นี่แต่ว่า
โดยซื้อซื้อไปอีกซื้อไปอีกวิวันของการเพิ่นปุละ
ตั้งเจริญนี่นี่บ่ บอกนะ
นี่อันนี้ก็ตั้งเจริญ
อันนี้ก็จะเป็นก็เอิ้นอะไรนะไอ้
มันยังก่อเฮีย Friendship Mall
แมนแมนอยู่บ่
อืมสาขากันแต่ว่าเดี๋ยวนี้จะเอิญจังจะตั้งเจริญ
ตั้งเจริญ เออตั้งตั้งเจริญ
นี่ดิเฮียอันนี้ของการ
นี่มันไม่เกี่ยนี่ มันมีรถสั่งซีลำ
โอ้ยหมักสมบ้าหามเลย
โทรหาเพื่อนแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวนั้นโทรหาเดี๋ยวโทรหากับตะลำก่อนเด้อพี่น้อง
มาทุกคน พาไปไสนี่
ใช่
ไปปากซองเนาะก็สิพากันเดินทางไปปากซองทุกคน ไปเป็นทริปมื้อนึงครับมื้อนี้
โอ้ ฮัลโหลมาเลยออกมาแล้วแหละ
เป็นวันเดียวเนาะทุกคนแบบ มาก็บ่ได้ตั้งใจมาปานใดเพราะว่าตั้งใจมารับน้องสายแววว่าสิไปส่งอั่นบขส
อืม
แต่ว่าก็จ่มกับแฟนอยู่นั่นล่ะกับน้องกิ๊กอยู่ว่าเอออยากไปแสดงความยินดีกับน้องเด้น้อง
แมนเลย
ถึง หนึ่งแสน Subscribe เนาะทุกคนเนาะแล้วก็อยากมาเยี่ยมน้องตาดำนำก็พอดีน้อง
หนึ่งแสนสาม เออ หมอจอเบิดนะหมอจอเบิดสุอยาง
แม่นหมอจอเบิดน้องอัน สายแววไปไปเออ
หนึ่งวันทันเครียด
เออเออเฮียหนูหนูจะถามอีกอันหนึ่งนะคือสมมติเราได้หนึ่งแสน subscribe แบบอยู่ไทยเขาเขาเขาเรียก YouTube แบบนี้แบบเขาเรียกว่าอะไรวะแม่ระดับไหนมันต้อง
จากเดือนทีก็ไม่ได้
เขาเรียกอะไรนะ
ไม่ ถึงไม่ถึงก็ก็เรียกเหมือนเดิมนั่นแหละก็ใช่เรียกยูทูบเบอร์คือกันเนาะ
ก็เรียกยูทูบเบอร์เหมือนเดิม อืมอืม
คนเราถ่ายถึงเจ้ากำลังจับกล้องอยู่จั่งซี้เขาก็เห็นเขาก็เอิ้นยูทูบเบอร์คือกันเนาะทุกคนเนาะ
เออยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์เนาะอืม
นี่น้องสาว
นี่มาแล้ว
น้องสาวคนสวยเรามาแล้ว เอ้ย
บีปลดล็อกเลยเฮ้ยบีปลดล็อก
นะยัง
โอ้ สวยสวยแท้เอื่อยหากว่า
เขางามได้
เอ อทุกคน
เรื่องนี้จะว่าหูเขาแต่งหน้าแต่งตานะจ๊ะ
รู้สึกว่าฟุ้งฟิ้งนะฟุ้งฟิ้งนะ
ขนาดป่วยได้นี่
จะไม่ให้แต่งสวยได้ยังไง เราจะไปฉลองแส
เบอร์ว่าซาน
น เราก็อยากถ่ายรูปสวยๆกับเจ้าของซ่อง
มือ
เออ
ได้อยู่
ค่ะแห้งค่ะ
วันนี้สลองไข่ข่าวข่าวๆกันเนาะทุกคนเนาะ
อ่าตะลำตะละไต่เด้อพี่น้องเด้อ
น้องก็
สวัสด
งามแห้งเนาะ
ี
อืมสวยมาก
บ่เพิ่นงามนะ
ข้า
เลย
เดี๋ยวนี้
ก็หายป่วย
บ่เอื้อยจะแต่งหน้าสิงามหลายมื้อวานเพิ่นก็แต่งจังซี่แหละมื้อวานนี่อือ
อืมใช่แน่
งามเอื่อยงามแต่งจังสี
ก็ตั้งมาเยี่ยมนำนั่นล่ะเห็นบ่สำบาย
จะเห็นข่อยตะกี้จะแห้งสิ
อุ้ยข่อยเห็นแล้วข่อย
ไม่กล้ามา
<laughs>
ข่อย ข่อยว่าเจ้าคือบ่ใส่สูทตัวนั้น
สุดตัวไร
ตัวนั้นหั่นเด้ ตัวเจ้าใช่
แล่นทางนี้เลยเนาะ
เย็นอยู่นะใช่ใช่ค่ะ
โอ้มันมันตุยมันใส่บ่ได้
เอา <laughs> ถอดว่า
เดี๋ยวโหลดโหลดโทนสิโหลดโทนสิเฮ็ด
เออ
เดี๋ยวนี้เขาคิงกันอยู่ว่าเจ้ามาเฮ็ดหยังอยู่นี่นี่เจ้ามาเฮ็ดหยังน้อ
งาม มาส่งเขาผู้บ่าว
โอ้
แล้วสิเนาะคันคันน้องแววมีผู้บ่าวก็สิได้มาส่งเขาคือกัน
เออ
มาส่ง
นั่นล่ะ
เออ
เขาส่งน้ำแล้
ไหวแววมันมีหลายส่งเขาหลายสิไปส่งหม่องไรนะ
ว
เออ
เดี๋ยวสิว่าไปส่งแปดโมงเช้าวันจันทร์บ่เอาแล้วแม่กันน่ะเออ
มาซาน
เอาบ่ได้
เออ
ส่งทางกำแพงว่าติ
บ่ได้
<laughs>
โอ้มื้อนี้คนไทยมาขับรถอยู่ในลาวบ่นี่
แม
แม่นแม่นแม่น
น
เป็นจังไดคักอยู่บ่
ทุกคน ก็ก็คักอยู่ก็ปกติอยู่เนาะเพราะว่าถนนมันเป็นสี่เลนเราก็บ่บ่เก่งปานใดจั่งซี้
บ่เก่งปานใด
เออ
ลึงๆอยู่ว่าซั่นนะ
ลึงแล้วลึงแล้ว
ลึงๆโอ้
เฮียขับจักเทื่อแล้วมาเข้ามาฝั่งลาวนี่
ก็
นี่รถไทย
ก็เยอะอยู่
สี่ห้า
อืมเชียงใหม่
โอ้
หก
เด้
มาอยู่รถเชียงใหม่
รถไทยกับมาหลายได้น่ะ
เออ
โอ้เฮียเฮียเบรกเบรกเฮียเบรก
มาเจ็ตตี้ด้วยนะ
โอเค
เนี่ยเราขี่เสียวแท้
เจ้าอย่าไปเสียบ
ไม่ไม่เสียว
เออ
นี่
โอ้เพิ่นมาเที่ยวเด้
หรอก
รถไทยมาเที่ยวเล่าวไต่หลา
อนี่พี่น้องเชียงใหม่
ยหลายหมู่บ้านนี่ข่อยเห็นผู้ดีเต็มเต็มสะพานเลยข่อยข่อยมาแต่
แม่นบ่
แม่นบ่
ตลาด
นาน
เลี่ยนกันเป็นซ้าย
ช่วงนี้ยามฝนมันเย็นเด้เฮีย
มีเบิดทุกจังหวัดกรุงเทพอุบลศรีสะเกษ
อืม
มีครบ
อืมก็ดีใจเนาะคนมาเที่ยว
บักหลายๆจังหวัดแม่น
แม่นแม่น
ลาว
คนมาเที่ยวหลาย
แม่น
หลาย
หลาย
อืมหากรถอันนี้คือสิแพงเดะนี่เฮียเนาะรถโตโยต้านี่บ่แม่
แม่นสองล้านบ่เฮ้ย
สี
มาเจ็ด
ว้
่หนึ่ง
จิกไง
าวถูก
เก้าห้า
อยากได้อยู่อยากได้อยู่
อืม
อ๋อ
คันเพิ่นมาเที่ยวก็ขอให้เพิ่นมาเที่ยวม่วนๆ
เอ
เดินทางปลอดภัย
เนาะ
อ
เดินทาง
เนาะ
บ่แม่นเพิ่นสิไปนำเฮาบ่นั่น
ปลอดภัยเด้อแม่น
อ่า
อาจจะไปนะ
อันเผอิญว่าเพิ่นมาเบิ่งคลิปเฮาเนาะ
อืม
แม่นก็อวย
<laughs>
<laughs>
พรให้เพิ่นว่าซั่นซะ
แม่น
เที่ยวแบบมีความสุขเนาะ
โอเค โอเค อ่าเฮีย
เราบ่ได้เลย
ปะทุกคน
เอฟ ซี เอฟ ซี
มีแต่ว่าสิได้อำลาพาจากกันแล้วคลิปนี้
อืม
เปิดมาโดนแล้ว
สวัสดีบาจังซั่น
ยังยังคลิปต่อยังคลิปต่อ
อ้าวยังคลิปต่อเนาะ
หนึ่งหนึ่งวันพันคลิป
หนึ่งวันพันคลิป
อ๋อ
หนึ่งวันพันคลิป
ก็ยังว่า
คือเก่งแต่
ว่าจะไหนว่าเป็นหนึ่งวันพัน
อ่า
มันสิบ่ได้
คลิปเด้อพี่น้อง
เดือนละหมื่นเหรียญไปเดียว
เพราะว่าทุกคนก็ตั้งตารอเนาะทุกคนตั้งตาอยาก อยากเบิ่งคลิปเออเฮาก็บ่ได้ถ่ายจักเที่ยมื้อนี้ละ
แมน เออ
เป็น
เอา
อ่ะ
บริบอะไรในเฮีย
คักๆมื้อนี้
โอเคเนาะพี่น้องมื้อนี้กะเฮากะเกียมหนึ่งกันลักๆกับอายเอื้อยกับมาพักผ่อนมาเที่ยวสลอง
เจ้า กระตุกกระตัก
แม่นแม่นแม่น
แสนซับเฮาเลยเนาะพี่น้องเนาะก็ดีใจแต่ก็ขอบพระคุณอายเอื้อยอีกเทื่อนึงเนาะที่ว่ามามื้อนี้เนาะ
แม่น ยินดียินดีมีแต่ว่าติดตามเนาะทุกคนติดตามนำทีมงานของเราเด้อว่าครับ
แมนมีซอง
ฝากเบิ่งคลิป
มีสองไอตามซองไอตาดำซองไซแววเล่าวไตแล้วก็ซองอันน้องแนมเนาะพี่น้องเนาะเฮากับเบิ่งนำกันเฮากับทายไปทุกคนก็มีคนละมุมคนละมุมเนาะเออเฮาก็ไปเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อ
อ่า แม่นแม่นส่องน้ำแหนม แม่น แม่นแม่น ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อสุขสุขคนนำกัน
เลย โอเคค่ะ
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเจอกัน อีพี
บ๊าย
หน้าครับ
บ๊ายบายจ้า
บาย
สวัสดีครับ
ได้ค่ะแม่
สวัสดีค่ะ
โอ้ยถ้าใส่มันจะเป็นคือหรูคักค่ะว่าบางคนอืม
เออ
ไปอยู่กับผู้ใดก็คือหรูค่ะ
อาบอยู่บ่เนาะน้ำเนาะ
เอออาบอยู่บ่ทะเลกน้ำ
เอามา